จะใส่แสงมืดสิบสี่ใบเลยไหม แล้วก็ค่อยไป ค่อยไปกดไอ้คัมภีร์รวมธาตุดีปะ อืม ดีปะ รวมไปเลยสิบสี่ใบอ่ะ มันมีโอกาสที่มันทีละจึกทีละจึกอ่ะ ทีละจึกแม่งแบบ ไม่รู้ดิ ผมว่ามันโอกาสมันน้อยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณณัฐภูมิด้วยนะครับ นะ วาดัสดีไม่ใช่เด็กน้อยนะครับ ใช่ครั้งแรก ผมเคยเปิด อ่ะ ใครดู ใครดูสกอร์ผมเปิดทุกครั้งอ่ะ ผมจะเปิด หนึ่งร้อยใบ จะได้หนึ่งตัว หรือไม่ก็สองร้อยได้สามสี่ตัวเลยนะ ทุกครั้งเลยอ่ะ แต่รอบนี้คือยับจริง อ่ะ ผมเชื่อใจแนว เอา ตอนนี้ผมอยู่แนวหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ อ่ะ ลอง ลองดูแนวนี้ แนวนี้ด้วย เดี๋ยวก็มีครั้งที่สองเหรอ อ่ะ ผมเอานี่เลยนะ ทุกคน ทุกคนจะต้องพิมพ์คำว่า จี แซด ให้ผม เออ สิบสี่ใบเนี่ย นับแล้วนะ สาม รัวๆเลยนะ สาม ได้ไม่ได้ช่างมัน ผมขอ สิบสี่ ใบรัว คือผมไม่อยากกดทีละจึกอะเนาะ เออ ให้ลุ้น ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้าได้ก็คือให้มันผ่า ผ่าคือได้ครับ ผ่าคือได้ โอเคนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ใบแรกมา โอเค ใบที่สอง ยัง ใบที่สาม โอ้โห สนิทจริง ใบที่สี่ ยังไม่มีนะครับ ใบที่ห้า แสงมืด ใบที่หก ไม่ต้องดูเลยนะครับ ได้ตัวไหน สิบ เอาใบที่เจ็ด ใบที่แปด โอ้โห แม่งโหลดโคตรช้านะครับ ไม่มีฟ้าผ่าด้วย ใบที่เก้า ใบที่สิบ ขอผ่าที่เธอเพื่อน สิบเอ็ด สิบสอง เฮ้ย มาแล้วผ่าแล้ว สักทีเถอะ เฮ้ย แสงมืด ห้าดาว อันนี้เจ๋งปะ <laughs> ผมว่าต้องมีคนบอกว่าไม่เจ๋งแน่เลยว่ะ เฮ้ย แสงมืดห้าดาว ไม่รู้อ่ะ จี แซด ไว้ก่อน ผมบอกว่าต้องมีตัว จี แซด ต้องพิมพ์ ต้องพิมพ์ว่า จี แซด แล้วทุกคน ไอห่ามองแสง มองแสงคือกากวะเนี่ย โอ้โหย วันนี้ผมโคตรหน้าซีดอะทุกคน ไอห่าห้าดาวแสงมืดครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผมบอกแล้ววันนี้ต้องเป็นลูกรักคอมทุกอันแล้วแหละ โอ้โห แสงมืดห้าดาว <laughs> เจ๋งเหรอ เจ๋งใช่ไหม โอ้ย ไอ้ห่า ครั้งแรกในชีวิต โอ้เมื่อกี้ผ่าแล้วผมโคตรดีใจอ่ะ แต่โอ้เมื่อกี้คือสี่ดาวก็ดีใจแล้ว แม่งห้าดาว วอลดันลูกรักแล้วนะครับ จี แซด ของจริง อ่ะเดี๋ยวดู skill ก่อนดิ โจมตีศัตรูเพิ่มความเร็วในการโจมตีสอง turn ติด critical นะครับ นี่ลูกรักเลย ตัวเนี้ยลูกรักเลย